สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่นำสวนมาราธอนฟาร์มเนาะมื้อนี้เนาะ วันนี้ก็มื้อ สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ วันนี้ผมก็พามาอยู่ใน นาในสวนเนี่ยเนาะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่ง ตอนนี้ผมก็เลี้ยงเป็ดไว้อยู่ ผมซื้อมาสิบตัวเนาะ ไม่รู้ว่าไปใช้ตัวหนึ่งเหลือเก้าตัวผมก็ปล่อยตามธรรมชาติมันกินหอยกินปลาอย่างเงี้ยเนาะ อากาศมื้อนี้ก็ค่อนข้างจะ ลมมีลมมี ลมหนาวเนาะ มื้อเข้าดาว มื้อนี้ หลายๆคนก็ กลับบ้าน ปีใหม่เนาะ คอยเดินทางไปกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัย เดี๋ยวผมพารอบเบิ่ง รอบๆสวนเนาะ ว่ามีหยังแหน่ ผมก็พามาเบิ่งสวน ฝรั่งกิมจูเนาะ ตอนนี้ก็อายุได้ประมาณเจ็ดเดือนแล้วเนาะออกดอกแล้ว ตอนนี้ดอกกำลังงามเลย เมื่อวานผมก็ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ฉีด น้ำยา ล้างจานเนาะ ใส่ ต้นกันแมลง ผมใส่น้ำยาล้างจานแล้วก็ผงซักผ้าเนาะกันแมลงผม กันเชื้อเชื้อราแล้วก็กันเพลี้ยอ่อนเนาะ ผมทดลองอยู่ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่า ตอนนี้ก็ออกดอกงามแล้ว อายุก็ได้ เจ็ดเดือนสิเข้าแปดเดือนแล้ว ผมเพิ่งไว้ดอกแล้วก็ให้มันออกผลเนาะ ลมอาจจะแรงเนาะผมก็เลยปักหลักเสียบไปในต้น ปักหลักค้ำไว้ ไว้ลมพัด ให้มันเอ็นไปเอ็นมาเนาะ ข้างๆต้นฝรั่งกิมจูผมก็ ปลูกผัก สวนครัวเนาะเอาไว้กินปลอดสาร ผักสวนครัวปลอดสารนะครับเนาะ อาจจะปลูกน้อยๆแต่ก็ยังทดลองปลูกอยู่เนาะ ก็ยังบ่ถึงว่าทำว่าทำว่าขายเนาะ ก็กินในบ้านหรือว่าในครัวเรือนก่อน เดี๋ยวมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผม มาถ่ายให้เบิ่งใหม่ ฝากติดตามเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่ ปีใหม่ที่มาถึงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และร่ำรวย ตลอดปีและตลอดไป ขอบคุณครับ